แล้วข่าวดีกว่านั้นนะคะ แคปซูลของเรานะ แคปซูลนพเก้าที่เคยประกาศไปแล้วว่าใจเย็นนิดนึง รอบต่อไปนี้นะคะ ทุกคนเอกสารอะไรเราผ่านหมดแล้ว ทุกคนครูเคยแจ้งไปแล้วใช่ไหมว่าแคปซูลต่อไปอ่ะแกะค่ะ แคปซูลต่อไปของเราจะทำมาจากข้าวเหนียวใช่ไหมคะข่าวดีกว่านั้นนี่ค่ะ ทุกคนเราได้มาตรฐานตัวแคปซูลนะคะ เป็นทะเบียนพืชทั้งหมดเอากรี๊ดทุกคน โอ้โห ทุกคนคะ ถ้าเฉพาะข้าวเหนียวนะคะ ถ้าเฉพาะข้าวเหนียวอย่างเดียว ข้อเสียของข้าวเหนียวหลายคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันอิ่มอืดแล้วมันง่วง แล้วมันก็เขาเรียกว่ากว่ามันจะย่อยกว่ากว่าอีตัวปอกข้าวเหนียวมันจะย่อยเสร็จอย่างเงี้ยค่ะ กว่าสมุนไพรจะทำงานมันช้านิดนึง เราอะค่ะทุกคนก็เลยไปจดทะเบียนขอนะคะ ขอตัวเนี้ยค่ะ เป็นตัวผสมเป็นพืชทั้งหมดนะคะ รวมถึงข้าวเหนียวอะไร ทั้งหมดเลยคือเป็นพืชเพื่อที่จะให้มันนะคะฟรึบเข้าไปในท้องแป๊บเดียวละลายเลย แล้วก็ย่อยสลายได้นะคะ โอ้นี่คือข่าวดีมากนะคะ ทุกคนข่าวดีมากสำหรับพี่น้องชาวไทยและชาวต่างประเทศ